ทุกยุคทุกสมัยเรื่องบิดเบือนข่าวมีตลอด
คนเชื่อก็เชื่อไปเสียทุกเรื่อง ถ้าเป็นพวกเดียวกับคนออกข่าว
คนเราถ้ารักเสียอย่างทำอะไรเขาก็รักแต่ถ้าเกลียดถึงเราจะดีแค่ไหนเขาก็เกลียดมีข่าวไม่ดีก็พร้อมเชื่อ
พูดเหมือนอเจ้ามีคนรักคนเกลียดมากมาย จะรู้ดี
มีเพียบค่ะ มีแค่คนเกลียดก็ได้ไม่ใช่คนรักก็ได้
คนรัก มีคนเดียวก็พอแล้ว
หยอดเก่ง
ความรักนำทางไง อย่าหัวเราะหัวใคร่กับใครอย่างนี้ และอย่าทำหน้าอย่างนี้กับใครด้วย รู้หรือไม่
รู้แล้วค่ะทำกับคนเดียวค่ะ
จ้อย เหตุใดเงียบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ข้านึกว่ามีใครอยู่ตรงนี้
ก็ ถึงอยู่กรงนี้ก็ไม่ได้ยินไม่เห็นสิ่งใดเลยขอรับ
คิดว่าเชื่อได้หรือ
เชื่อเถอะขอรับ
เห็นก็ไม่เป็นไรก็หาไม่ <laughs>